กลับเข้าสู่รายการ The Hero ทาง Giffarine Channel อีกครั้งค่ะ คุณผู้ชมคะคุณสมควรเป็นคนขยันและชอบห้องประชุมค่ะ เธอบอกกับเราค่ะว่านั่นเป็นวิธีเดียวที่เป็นหนทางสู่ทางลัดในเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อมุ่งหน้าโฟกัสไปสู่ธุรกิจกิฟฟารีนค่ะ เธอจะมีวิธีการอย่างไรนั้นไปรับชมกันต่อเลยค่ะ
ถ้าดิฉันไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงวันนี้ดิฉันคงทำ Giffarine ไม่ได้นะคะจาก นักวิทยาศาสตร์ถูกปลูกฝังมาโดยจิตวิญญาณนะคะวันนี้ฉันต้องเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนมาเป็นนักการตลาดนักธุรกิจนะคะนำเสนอ present ทุกอย่างที่ทำให้เราเกิดยอดเกิดธุรกิจดิฉันทำทุกอย่างทุกครั้งใหม่ๆที่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงดิฉันรู้สึกเจ็บปวดเสมอๆท่านว่าจริงไหมคะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ตัวเราอะท่านว่าเจ็บปวดไหมคะ หาเพื่อนนะคะเริ่มหาเพื่อนแล้วนะคะรู้สึกเจ็บปวดเสมอๆแต่ผลของการเปลี่ยนแปลงในกิฟฟารีนนั้นหอมหวานมากนะคะ ค่ะ แบบนี้ไม่ชอบ present ไม่ชอบเป็นพิธีกร upline ให้เป็นดิฉันเป็นค่ะอึดอัดใจน่าดูนะคะค่ะขัดหน้านวดหน้าดิฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบสวยแต่วันนี้ขอสวยสักหนึ่งวันนะคะค่ะเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบสวยนะคะ ค่ะแบบนี้นะคะขัดไปมือก็สั่นไปนะคะแต่ดิฉันยอมเรียนยอมที่จะออกภาคสนามขัดหน้านวดหน้าได้ทั้งคนได้ทั้งยอดธุรกิจเผลอๆมีบางรายนะคะ downline เอาไปทำต่อนะคะไปรับขัดหน้านวดหน้าภาคสนามนะคะมันเกิดยอดเกิดงานมากๆนะคะค่ะแล้วก็การทำงานนะคะดิฉันมีเป้าหมายที่แน่วแน่นะคะ วางแผนเพื่อง่ายต่อการทำงานดิฉันมีเป้าหมายใหญ่ดิฉันเคยเป็นเจ้าของกิจการรับเงินแสนเงินล้านวันนี้ดิฉันมาฟังแผนกิฟฟารีนบริษัทแม่ มีโปรโมชั่น ต่างๆในการทำงานมากมายดิฉันตั้งเป้าหมายที่จะรับโปรโมชั่นที่บริษัทแม่มีให้แล้ววางแผนแล้วลงมือทำทันทีดิฉันคิดว่าถ้าตั้งเป้าหมายแล้ววางแผนแล้วดิฉันยังกำลังเดี๋ยวยังติดนั่นติดนี่คงไม่มีวันสำเร็จแน่นอนนะคะแล้วก็ต้องมีพันธสัญญากับเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างแน่วแน่และจริงจังนะคะการทำงานของดิฉันเป็นแบบนี้ วิธีคิด สำคัญที่วิธีคิดคิดอย่างไรเราจะทำอย่างนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดแบบนี้ค่ะ คิดอย่างผู้ที่ประสบความสำเร็จคิดอย่าง win-win สำเร็จทั้งสองฝ่ายดิฉันสำเร็จทีมงานต้องสำเร็จนะคะดิฉันจึง สร้างความสำเร็จซ้อนบนความสำเร็จมากมายนะคะ ค่ะจึงทำหน้ากว้างและทางลึกไปพร้อมๆกันนะคะนี่คือการทำงานภาคสนามใหม่ๆทำงานไม่เป็น upline ไปทำให้ดูค่ะทุกที่ดิฉันก็ทำเช่นเดียวกับ upline ทำไปทำงานกับทีมงานกับ downline เป็น Gold Star จะสร้าง Gold Star หลานนี่ที่สัตหีบนะคะดิฉันก็สาธิตสินค้าเสร็จแล้วก็เขียนแผนทำให้ทีมงานดูก่อน downline นะคะทำให้ downline ดูก่อนแล้วเมื่อ downline เริ่มเก่งแล้วนะคะ อันนี้เริ่มคล่องแต่ดิฉันไปด้วยช่วยทำนะคะไปด้วยช่วยทำนะคะนี่ downline อยู่ที่พิษณุโลกนะคะท่านนี้นี่อาจารย์น้องสาวนะคะไปด้วยช่วยทำนะคะขั้นตอนที่2ของการทำงานนะคะแล้วก็ขั้นตอนที่3ค่ะ เมื่อทีมงานเราเป็นแล้วเก่งแล้วดิฉันไปด้วยเป็นกำลังใจทีมงานดิฉันทำเองค่ะนะคะนี่ที่พิษณุโลกนะคะเครื่องกรองน้ำค่ะ จะแนะนำเครื่องกรองน้ำให้ได้เลยนะคะกำลังมีโปรโมชั่นด้วยนะคะนี่ก็สาธิตสินค้าที่วัชรพลนะคะแถวมินบุรีนะคะค่ะก็เสร็จแล้วก็การถ้าเราต้องการความเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ การจัดประชุมกลุ่มย่อยสำคัญมากจัดประชุมกลุ่มย่อยบ่อยๆนะคะ ต่อเนื่องสัก 2-3 เดือนแต่ละกลุ่มนะคะนี่ดิฉันจัดประชุมกลุ่มย่อยที่ แปดริ้ว แถวฉะเชิงเทราในเมืองเขาเรียกแปดริ้วนะคะที่โรงเรียนปัญจพิทยาคารนะคะอาจารย์ใหญ่เจ้าของโรงเรียนอยากใช้สินค้าเราวางแผนให้อาจารย์ใช้สินค้าในตำแหน่ง Gold Star อาจารย์ต้องการนะคะนัดอาจารย์ ครูในโรงเรียนให้ดิฉันก็เข้าไปเล่าว่ากิฟฟารีนเป็นอย่างไรดีอย่างไรจำเป็นอย่างไรถึงต้องสมัครถึงต้องซื้อใช้นะคะแต่แล้วจากกลุ่มนี้นะคะจากกลุ่มนี้ก็จะคัดเลือกมานะคะมีกลุ่มคนที่สนใจ เคยทำบริษัทของบริษัท A มานะคะอาจารย์ท่านนี้บริษัท A นะคะค่ะท่านสนใจแล้วก็อยากทำต้องการขึ้น Gold Star นี่กำลังวางแผนกันนะคะเมื่อสนใจแล้วเนี่ยคือเราติดตามผลก่อนจากการจัดประชุมกลุ่มย่อยใหญ่แล้วติดตามผลเคลียร์นคติก่อนว่ากิฟฟารีนเป็นอย่างไรแล้วก็ตั้งเป้าหมายวางแผนเลยนะคะงานเราก็จะสำเร็จอันนี้ก็จะประชุมที่ห้วยตีนต่างแถวพิษณุโลกนะคะทีมงานคนนี้ค่ะอยากให้พี่จัดประชุมกลุ่มย่อยจังเลยพี่ไม่เห็นมาสักทีดิฉันอยู่ฉะเชิงเทราค่ะดิฉันต้องไปจัดประชุมกลุ่มย่อยที่พิษณุโลกไปด้วยพันธสัญญาไปแล้วนะคะน้องบอกว่าดีใจพี่ปลื้มเดี๋ยวหนูจะขึ้นโกแล้วเดือนนี้น้องคนนี้นะคะขึ้น Gold Star แน่นอนนะคะ น้อง ชื่อน้องก๊อฟนะคะค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะจะประชุมกลุ่มย่อยเช่นเดียวกันจะขึ้น Gold Star แต่จะรีบกลับนะคะอยากเป็นโกก็อยากกลับแต่จะรีบกลับบ้านอยากเป็นโกก็อยากนะคะแต่เราขอคุยพอคุย 25% ยอมอยู่ต่อนะคะแล้วขึ้น Gold Star ได้ท่านนี้นะคะอยู่ที่บางสมัครนะคะค่ะแล้วก็อันนี้ติดตามนะคะช่วยทีมงานสร้าง Gold Star ที่บ้านโพนะคะค่ะแล้วก็นี่ดิฉันขยายงานขยายสาขาโดยที่ไม่ลงทุนแล้วก็ไม่เสี่ยงที่พิษณุโลกนะคะเพราะว่าบริษัทแม่ขยายศูนย์ไว้ให้เราทั่วประเทศนะคะที่พิษณุโลกเนี่ยนะคะ มี2 diamond นะคะดิฉันสามารถฝากทีมงานไว้กับ2 diamond ได้นะคะคือคุณสมบูรณ์และคุณวิชิตนะคะก็เริ่มต้นที่เกษตรก่อนถ้าขยายงานต่างจังหวัด เพราะถ้าจะไปเริ่มที่เครื่องสำอางนะคะเขาคงไม่สนใจนะคะแต่เริ่มที่เกษตรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตามไปที่เครื่องสำอางนะคะแต่เราทำเองนะคะเพราะว่า downline ทำเองก่อนมีแปลงสาธิตนะคะแล้วนี่ขยายปุ๋ยในสวนยางเทอร์โบแม็กซ์หลังจากที่ดิฉันลงไป3เดือนนะคะ100ลูกแล้วนะคะแล้วจากที่พิษณุโลกขยายไปยังเพื่อนที่อยู่สุรินทร์ด้วยนะคะเทอร์โบแม็กซ์อย่างเดียวในสวนยางนะคะ ว่าที่พาราไดซ์นะคะท่านนี้ค่ะแล้วก็ดิฉันอยากบอกว่าทำธุรกิจ Giffarine นั้นถ้าดิฉันและทีมงานต้องการประสบความสำเร็จนะคะ ต้องชัดเจนในทุกบรรยากาศนี่สงกรานต์นะคะสงกรานต์ นะครับ เขากำลังตั้งวง ท่านเห็นไหมคะขวดไม่ใช่ขวดน้ำนะคะลองจุดไฟติดพรึบนะคะค่ะสงกรานต์เราก็เข้าไปค่ะเนียนค่ะไม่กดดันความรู้สึกใครนะคะเข้าไปในสังคมของเขาแล้วก็คุยพูดคุยนะคะเล่นน้ำเล่นสงกรานต์กับเขาแต่ได้ยอดได้คนนะคะแบบนี้นะคะค่ะแล้วก็ดิฉันอยากบอกอย่างหนึ่งว่าผู้ที่จะประสบความสำเร็จนะคะนี่คือการทำงานของดิฉันและทีมงานจะไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นน้องคนนี้ค่ะชื่อน้องนิรมน เธออยู่กัน2คนแม่ลูก ท่านว่าคิดว่าทำงานยากไหมคะน้องแนนอายุ2 ขวบครึ่งนะคะ แม่กำลังจะรีคูดผู้มุ่งหวังกำลังจะสมัครแล้วนะคะน้องแนนนะคะเป็นเด็กที่ฉลาดเด็กฉลาดท่านว่าดื้อไหมคะดื้อนะคะแม่เลยไม่ได้ผู้มุ่งหวังเลยนะคะแต่ว่าน้องนิรมนน้องดานะคะอดทนค่ะนะคะ ต่อไปน้องแนนก็เริ่มโตขึ้นเริ่มโตขึ้นปัจจุบันนี้น้องนิรมนนี้ว่าที่พาราไดซ์นะคะ Saturn แล้วนะคะ และก็ดิฉันทำงานโดยที่ไม่ยากนะคะ ดิฉันไม่เก่งเพราะว่ามีบริษัทแม่เป็นกำลังใจมีระบบสนับสนุนช่วยดิฉันดิฉันพาทีมงานเข้าอบรมสัมมนาเครื่องกรองน้ำค่ะ แถบบ้านฉันดื่มกันแต่น้ำฝนในเมืองก็ ไม่ดื่มน้ำฝนซื้อน้ำดื่มก็อันตรายบ้านฉันดื่มน้ำฝนดังนั้นจะขยายเครื่องกรองน้ำถือว่าเป็นตลาดใหม่ของเครื่องกรองน้ำเลยนะคะค่ะแล้วก็พาทีมงานเข้างานไบเทคเข้าไปทีไรก็ตื่นเต้นกันทุกครั้งค่ะเพราะว่าบรรยากาศของงานไบเทคนั้นยิ่งใหญ่มากๆนะคะแล้วก็ประชุมเดือนนะคะประชุมสัปดาห์ก็พาทีมงานเข้านะคะและที่สุดนะคะดิฉันอยากบอกทุกท่านว่าระหว่างการทำงานระหว่างวันระหว่างทางเดินของชีวิตดิฉันว่า พลังชีวิตของเราขาดหายไปท่านว่าจริงไหมคะพลังผลักดันชีวิตให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มันขาดหายไปดิฉันมีระบบสัมมนาที่ดีแบบนี้นะคะ แคมป์ปลุกพลังชีวิตนะคะที่เพชรบุรีนะคะดิฉันพาทีมงานเข้าตลอดเป็น10 ครั้งแล้วทุก3 เดือนพาทีมงานเข้าทำเข้าไปใหม่ๆทีมงานหลายๆท่าน ก็อาการแววตาไม่ค่อยสดใส แววตาไม่ค่อยสดใสแล้วก็ไม่ค่อยร่าเริงแต่หลังจากเข้าวันที่2ของแคมป์นี้ทีมงานดิฉันกลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ยิ้มสวยแววตาสดใสขึ้นมาทันทีดังนั้นในระหว่างการดำเนินชีวิตเขาจะประสบความสำเร็จได้ไหมคะท่าน ได้แน่นอนใช่ไหมคะ
เมื่อลงมือทำอย่างมีเป้าหมายค่ะทำให้รายได้เติบโตและสามารถชำระหนี้สินอยู่ได้ และนี่ค่ะจึงกลายเป็นกำลังใจสำคัญ และกลายเป็นความมุ่งมั่นในธุรกิจกิฟฟารีนค่ะ ช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาติดตามชีวิตอันเข้มข้นของคุณสมควรกันต่อค่ะ